แล้วก็แม่ชอบทำข้าวผัดอกไก่บ่อยมากเลยค่ะเดี๋ยวนี้เพราะว่าชอบซื้อมาอกไก่ แล้วก็หุงข้าวเยอะค่ะ ก็เลยต้องเอาข้าวมาทำเป็นข้าวผัดนะคะกินเดิมๆบ่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้หนูกำลังอยากกินไอ้นี่มากเลยค่ะเฮ้ยทุกคนช่วยเลือกหน่อยค่ะ หนูอ่ะคิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เพราะเมื่อคืนหนูหิวมาก หนูคิดว่าวันนี้หนูอยากกินขนมหนึ่งอย่างค่ะ ระหว่างเครปกับขนมเปี๊ยะที่เป็นไส้เยิ้มๆอ่ะทุกคนว่ากินอะไรดีคะหนูอยากกินหมดทั้งสองอันเลย แต่ว่าหนูอยากเลือกแค่อันเดียวค่ะ ช่วยเลือกหน่อยได้ไหมคะ เครปครับ เครปเอ้ย ดูสิทำไมทุกคนทำไมทุกคนถึง ทุกคนชอบกินเครปอะคะแสดงว่าคนชอบกินเครปมากกว่าขนมเปี๊ยะเยอะเลย ดูสิเครปเยอะมาก มีขนมเปี๊ยะมาไม่กี่คนเนี่ยเครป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 โอเค เครปก็เครปค่ะ กินทั้งคู่ไปเลยครับ ค่อยลด <laughs> ไม่ได้ครับ แค่นี้แก้มก็จะแตกแล้วครับ เครปอร่อย เครปไส้นม